นายหน้า TikTok Shop คนไหนยังสร้างยอดขายไม่ได้สักที ให้ลองใช้บทขายนี้ดูนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ครูนอร่าจะมาแชร์เทคนิคการทำคลิปขายสไตล์ครูนอร่านะคะ ว่าครูนอร่ามีบทพูดบทขายยังไงที่ทำให้คนดูคลิปอะรู้สึกว่าไม่ได้ถูกขาย แต่อยากซื้อและกดสั่งซื้อสินค้าทันที ก่อนอื่นต้องบอกว่าบทขายคือการเรียบเรียงเรื่องราวให้ลูกค้าเนี่ยที่เขาฟังคลิปของเราคล้อยตามเราและกดสั่งซื้อสินค้า ไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้น โอเคนะ ดังนั้นเนื้อหาเรื่องราวก็จะอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง เพียงแต่เวลาคุณเล่าเรื่องคุณต้องใส่ feeling เข้าไปให้มันสุดๆ ตรงไหน peak ตรงไหนว้าว อารมณ์ต้องมาอ่ะใครมีปากกาจด ใครจดไม่ได้กด save เป็นรายการโปรดเอาไว้นะคะ บทขายของครูน่าจะแบ่งออกเป็น 5 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือการพาดหัวคลิป การ hook คนดูให้หยุดดูคลิปของคุณ ซึ่งในส่วนนี้ feeling ต้องมา อารมณ์ต้องมา เสียงต้องดัง เร้าใจ ยกตัวอย่างเช่น เกินไปไหมใส่ยังกับไม่ได้ปิดประตู หรือว่าทนปวดหลังมาตั้งหลายปีไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้มันจะช่วยได้ คือเสียงอะต้องเลเวลนี้นะ ตื่นเต้นเร้าใจ ต่อไปส่วนที่ 2 ในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการเล่าเรื่องราวปัญหาต่างๆ ที่เราเจอ และเราก็หาวิธีแก้ปัญหา แต่แก้ยังไงก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้สักที ซึ่งในส่วนที่ 2 นี้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องใช้เสียงสูงเท่ากับตอนเปิดคลิป เสียงสามารถลดระดับมาอีกเวลหนึ่งได้ และอาจจะเพิ่มอารมณ์ feeling ของความเซ็งของการที่เราแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้สักที แล้วก็จะนำไปสู่ส่วนที่ 3 พอถ่าย feed TikTok เรามาเจอตัวนี้ เห็นรีวิวกันเยอะมาก ก็เลยสั่งมาใช้ดู ทีแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะดีจริงไหม ไปต่อส่วนที่ 4 แต่พอลองใช้เท่านั้นแหละท่อนนี้คือเตรียมตัว peak เตรียมตัวว้าว เตรียมตัว feeling ให้จัดเต็มที่สุด คุณสมบัติอะไรที่แบบว่าเราใช้แล้วมันว้าว มันจึ้ง มันเลิศ มันแบบฟินมากอะไรเงี้ย พูดตอนนี้เลยอ่ะสมมุติเป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์นะ คือใสมาก หรือไม่ก็คือฟินมากแม่ เสียงต้องเวลสูง เร้าใจ แล้วอธิบายสรรพคุณต่อไปได้เลยค่ะ ว่ามันนู่นมันนี่มันนั่นมันนี่ มันประทับใจอะไรเรายังไง คืออธิบายไปให้จบในส่วนของส่วนที่ 4 เลย และส่วนสุดท้ายส่วนที่ 5 นั่นก็คือ call to action และไม่ต้องบอกว่าถ้าใครสนใจกดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยนะ บอกให้เขากดตะกร้าสีเหลืองได้เลยค่ะ อย่าให้เขามาเอ๊ะว่าเอ๊ะฉันสนใจหรือเปล่านะ ไหนๆก็พาเขาคอยมาถึงขนาดนี้แล้วบิวขนาดนี้แล้วกดได้เลยจ้ะ ซึ่งส่วนใหญ่คุณนะก็จะบอกว่ากดตะกร้าได้เลยจ้ะ หรือไม่ก็รีบกดตะกร้าให้ทันก่อนเขาปรับขึ้นราคา หรือไม่ก็ก่อนหมดโปรแบบเนี้ยเป็นการเร่งรัดให้ลูกค้ารีบตัดสินใจกดสั่งซื้อสินค้าในตะกร้าของเรา โอเคไหมก็ลองนำเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูกับคลิปของตัวเองนะคะ ขอให้ปังๆได้ตังค์เยอะๆกันทุกคนเลยนะ